สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับวันนี้รอบจับคู่สององค์นะพี่นะครับสององค์สามร้อยนะพี่นะองค์เดียวสองร้อยบาทนะครับสององค์สามร้อยบาทนะครับหน้าพระจี๊ดจ๊าดแบบนี้นะครับไม่จัดได้ไงล่ะพี่เนี่ยครับไม่จัดได้ไงล่ะพี่นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นแล้วนะพี่นะนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอเนี่ยครับวันนี้มีอะไรบ้างนะไม่ได้จับคู่ให้ได้มันกันวันนี้มีอะไรบ้างนะพี่นะนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่ นะครับรายการแรกของเราในวันนี้เนี่ยครับช่วงเที่ยงๆนะพี่นะนะครับเช้าไม่ทันเดี๋ยวพี่เพิ่งได้พระมานะครับเพิ่งได้พระมาเช้าไม่ทันจริงๆนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่ องค์แรกนี้นะนะองค์นี้จะเป็นเอ่อพระชัยนะพี่นะพระครูสอนนะครับจับคู่ได้พี่จับคู่สามร้อยเองนะนะครับตกองค์ร้อยห้าสิบบาทพี่พร้อมส่งด้วยนะครับค่าส่งก็ไม่เสียนะครับส่งฟรีทุกรายการนะครับนะทุกบ้านนะฮะทุกบ้านครับพี่ สองร้อยคู่ละสามครับพี่นะพระชัยพ่อครูสอนนะนะสองร้อยคู่ละสามแล้วก็ปู่ทวดเนื้อว่านว่านนี้เพิ่งได้มาเลยพี่เห็นไหมดูคราบน้ำว่านเลยแห้งแก๊ก เห็นไหมพี่อ่าพี่พี่ลองดูคราบน้ำว่านนี่แห้งแก๊กนะครับเราโรยแร่เดิมๆนะครับโรยแร่เดิมๆครับพี่โอ้โหแบบนี้ไม่จัดไม่ได้พี่นะครับพี่พี่จ๋าแบบนี้ไม่จัดไม่ได้พี่ เนี่ยสองร้อยคู่ละสามร้อยเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับองค์นี้พี่นะครับรุ่นยายพวงโอ้โหแขวนเหือขึ้นเลยพี่เอ้ยนับคาบเขียวคาบเผือคาบใครนี่ขึ้นเลยนะนับรุ่นยายพวงก็พี่จานอันนี้ต้องใช้ว่าเหล็กจานจานเดิมครับพี่ เห็นรอยเหล็กไหมเห็นรอยจานไหมเอียงให้ดูเห็นไหมเห็นรอยขีดนะเห็นอยู่แล้วนะครับอ่าเห็นอยู่แล้วนะครับ สองร้อยคู่ละสามร้อยพี่ยายพวงนะครับเดิมๆเลยหิ่งหิ่งมาเลยนี่เออเดิมๆหิ่งหิ่งมาเลยนี่นะครับอ่าพ่อผางนะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตครับพี่นะครับนี่อาจจะเป็นชุบนิกเกิลนี่พี่นะชุบนิกเกิลปีหนึ่งแปดครับพี่ กิฟมาอ่ากิฟมาแห้งมานะครับนะแห้งเดิมเก่า องค์นี้เป็นต้องใช้ว่าเอ่อหลวงพ่อผางนะครับปีหนึ่งแปดเดี๋ยวพี่เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อแดงเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่นะครับเนื้อออกผงน้ำมันพิมพ์สี่เหลี่ยม นะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมเนื้อออกผงน้ำมันครับพี่นะครับหลวงพ่อแดง นะครับเอ่อก็จะโรยเม็ดแรกไว้ด้านหลังสามเม็ดนะครับสวยพี่อันนี้พระได้เดิมมากได้เดิมได้ธรรมชาติสองร้อยคู่ละสามร้อยเป็นอะไรที่น่าน่าน่าจับตามองนะครับเป็นอะไรที่น่าจับตามองครับพี่นะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญประสบการณ์พื้นที่นะครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนเนี่ยพี่นะฮะเหรียญหลวงพ่อพวงนะพี่นะอ่าปีหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นเหรียญประสบการณ์เลยนะครับสำหรับพื้นที่นครสวรรค์น่าจะรู้จักกันดีนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญในงานบรรจุอัฐิ นะครับหลวงพ่อพวง เหรียญประสบการณ์นะพี่นะหมากัดไม่เข้านะเนี่ยครับเออหมากัดไม่เข้านะไม่ได้เข้าไปหาหมาครับพี่นะ <laughs> เนี่ยอ่ะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับต่อเนื่องกันไปนะครับสำหรับองค์นี้ นี่เลยพี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงปีหนึ่งเจ็ด นะครับพ่อแดงครับพี่ปีหนึ่งเจ็ดวัดเขาบันไดอิฐนะครับอันนี้เป็นเหรียญคุกเข่านะครับดำเดิมดำแห้งดำธรรมชาติอยู่แล้วพี่นะครับเหรียญคุกเข่านะ นะครับเนี่ยพี่ดูความเป็นธรรมชาติของท่านดิ เนี่ยฟอนต์ตัวหนังสือนี่คมบาดหูบาดตาบาดใจเลยนะพี่นะนะครับคมกิ๊บ นี่ครับคมกิ๊บเลยสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นสีวลีหลวงปู่โตะนะครับนี่มีตะกรุดด้วยพี่แม้ตะกรุดเขาจะบี้นะครับรอยปั๊มรอยอัดแรงกระแทกนะครับตะกรุดจะบี้นะนี่เป็นเป็นธรรมดาอยู่แล้วพี่นะครับอ่าหลวงปู่โตะนะครับเนื้อผงน้ำมันเนาะ ก็ราคาก็ยังว่าแหละพี่นะราคาเราแบ่งอ่ะเนี่ยอันนี้มีรอยซ่อมมานะคือพระเขาใช้เยินเลยนะ อืมพระเขาใช้จนเยินมาเลยเอาไป เอาไป สองร้อยคู่สามร้อยนะครับสองร้อยคู่สามร้อยแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับก็เป็นต้องใช้ว่าอันนี้จะเป็นหลังแบบ นะครับเป็นหลังแบบครับพี่ นี่สวยเดิมธรรมชาติ นะครับสวยเดิมธรรมชาติอ่าอันนี้จะเป็นหลังแบบ ของหลวงพ่อแก้วนะครับ ในราคาจริงๆเลยสองร้อยคู่ละสามร้อยนี่ไม่มีอีกแล้วพี่นะครับหาไม่ค่อยได้แล้วแห้งแก๊กนะครับสองร้อยคู่สามร้อยนะครับ ไปได้องค์นี้มาองค์หนึ่งครับพี่เนี่ยอันนี้จะเป็นเอ่อหลวงพ่อโตครับพี่วัดบางพลีใหญ่ในใช่ไหมเนี่ยหลวงพ่อโตบางพลี เห็นไหมดูหน้าดูตาดูธรรมชาติดูความเก่านะครับดูหน้าดูตาดูธรรมชาติและความเก่านะครับด้วยความแห้งด้วยนะครับทั้งเก่าทั้งแห้ง นะครับทั้งเก่าทั้งแห้ง เอางี้แล้วกันพี่องค์นี้สองร้อยคู่สามร้อยพ่อโตบางพลีนะพี่ดูพิมพ์เด้สัดส่วนองค์พระสวยมากนะครับเออสวยมากนะครับสวยมากแล้วก็องค์นี้ เออองค์นี้จะเป็นเออเขาเรียกว่ากันหาชาลีไหมใช่ไหมกันหาชาลีหลวงพ่อปล้องหลวงพ่อบางทีลืมพี่นะครับแต่หล่อโบราณนะคือไม่ใช่พระทั่วๆไปพี่ไม่ได้ถอดแน่นอนนะครับไม่ได้ถอดแน่นอนเพราะอะไรพี่นี่ดูช่อเนี่ย ดูรอยแทงตะไบเนี่ย เห็นไหมดูรอยช่อและดูรอยแทงตะไบเนี่ย สวยเดิมธรรมชาติสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นนางครับพี่เนี่ยองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่านางกำแพงนะครับนางกำแพงครับพี่ สวยจริงนะครับพระนางกำแพงนะไม่ใช่สวยธรรมดานะสวยจริงด้วยพี่ นะครับอ่าสวยจริงครับพี่ เอาไป สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับนางกำแพงแล้วก็เอ่อองค์นี้จะเป็น เขาได้ถ้ำเสือ ถ้ำเสือเนื้อหาโหดนะครับอ่าถ้ำเสือเนื้อหาโหด เนี่ยแกะออกจากกรอบเห็นรอยแกะไหมเห็นรอยยางกาวไหมนะครับเห็นรอยแกะไหมถ้ำเสือนะครับแกะออกจากกรอบแบบต้องใช้ว่าเดิมๆอ่ะเออแกะออกจากกรอบมาเดิมๆเลยพี่ เอาไป สำหรับองค์นี้นะ นะครับสำหรับองค์นี้นะ เอาไป ไม่ใช่เดี๋ยวเอาไปสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับวัดพลับ นะวัดพลับนี่ก็เนื้อสวย เนี่ยพี่ดูเนื้อดิเห็นไหมวัดพลับนะครับอันนี้เนื้อสวยจริง นะเอออันนี้เนื้อสวยจริงก็พี่วัดพลับ นะครับสมาธิเนี่ย คาแป้งขาวๆเดิมๆเลยเอา สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นของอาแปะโรงสีนะครับซึ่งเขาก็เลี่ยมแขวนเลี่ยมใช้แหละพี่นะครับน่าใช้เอาไว้ใช้พุทธคุณได้พี่แนวแขวนแปะมีแต่เฮงนะนะเออแขวนอาแปะมีแต่เฮงนะรุ่นหนึ่งด้วยนะครับสวยเดิมธรรมชาติครับพี่เหรียญเก่าๆนะครับคาบเดิมๆ เห็นไหมเหรียญเก่าๆคราบเดิมๆเลยพี่เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแขวนแปะมีแต่เฮงนะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาเลยล่ะนะครับอยู่ในกรอบสแตนเลส ก็จัดโปรโมชั่นให้อยู่แล้วนะของเราพี่จับคู่เลยพี่เอ้ยจับคู่เอ่อสองเอ่อองค์ละสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับก็เป็นคู่ที่แบบ ต้องใช้ว่าคู่ที่แบบบางเบาและเบาบางมาก นะครับองค์นี้นะพี่นะ เอา โอ้โหสองร้อยคู่สามร้อยสุดจริงพี่ไม่มีอีกแล้วนะครับเออสุดจริงๆไม่มีอีกแล้วครับพี่นะครับแล้วก็องค์นี้นะพี่นะสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะพี่นะสมเด็จเผ่า นะที่เขาเรียกว่าสมเด็จเผ่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่นะครับเพราะว่า อ่าเขาจะมีตาแผ่นดินด้านหลังแต่องค์นี้หลังเรียบ พิมพ์นี้ทรงนี้หลังเรียบ เห็นไหมปกติจะต้องมีหลังตาแผ่นดินอันนี้เป็นหลังเรียบเนื้อสวยจริง นะครับหลังเรียบเนื้อสวยจริงครับพี่เห็นไหมเนื้อเห็นไหมมวลสารเป็นก้อนเลย นะครับเนื้อสวยจริงสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับลีลาเม็ดขนุน นะครับลีลาเม็ดขนุนครับพี่ ดูหน้าดูตาเนี่ยเห็นไหมลีลาเม็ดขนุน นี่ครับดูเนี่ย โอ้โห เดิมธรรมชาติ นะครับเดิมธรรมชาติ เห็นไหมเม็ดขนุนสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่สามร้อยแล้วก็องค์นี้องค์นี้เนื้อสวย นี่ นะครับ เนื้อสวยห่วงห่วงเชื่อมด้วยนะแนวเออห่วงเชื่อมด้วยพี่ศรีอยุธยา แนวศรีอยุธยาครับพี่นะครับตัวยันเป็นเส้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 นเลยไหมห่วงเชื่อม สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่งบน้ำอ้อยอ่ะ ดูเนื้อเนี่ยนะครับงบน้ำอ้อย นี่ดูเนื้อได้ นะครับดูร่องรอยแก่หลุดล่อนนะครับร่องรอยกระท้อเก่าก่อนหลุดล่อนลงไปบ้างนะครับงบน้ำอ้อยกำแพงเพชรครับพี่นะครับด้านหลังเป็นรอยย่นนะครับอันนี้คือย่นธรรมชาติเขานะแนวด้านหลังนะเป็นรอยย่นแนวซึ่งเขาย่นธรรมชาติอยู่แล้วสองร้อยคู่ละ สามร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ต้องใช้ว่าเหรียญเก่า เหรียญเก่าที่น่าเก็บนะครับอ่าเหรียญเก่าที่น่าเก็บ ดูคราบเนี่ย เห็นไหมเหรียญเก่าที่น่าเก็บครับพี่อันนี้เป็นคราบคราบเหือคราบใครตามที่เขาแขวนแบบธรรมชาติอ่ะนะต้องใช้คำนี้พี่นะตามที่เขาแขวนแบบธรรมชาติพี่รุ่นสองนะครับรุ่นสองนะรุ่นสองก็สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะเป็นพระผงสี่เหลี่ยมนะครับอาจจะเป็นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ก็เป็นไปได้เพราะว่าหนึ่งคือเขามีเขาฝังอ่าพลอยไว้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเขาฝังเม็ดพลอยเนี่ยสีชมพูสีฟ้าสีอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่สีฟ้าสีม่วงนะครับตาผมจะจะปอดสีซะแล้วเนี่ยเนี่ยครับสีม่วงเนี่ยไม่สีนี่อ่าเอาไปสองร้อยคู่ละสามร้อยพี่พระแท้นะไม่ใช่พระเก๊นะนะเออพระแท้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ สองร้อยคู่ละสามร้อยครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระโป้ นะครับเออพระโป้ครับพี่นะครับ ไม่ธรรมดานะนะต้องใช้คำนี้พี่ไม่ธรรมดานะ นี่ นะครับรอยนิ้วมือกดเห็นไหม สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะพระโป้กุวัดบางกระทิงครับพี่นะครับสองร้อยคู่ละสามร้อยนะครับอ่าอีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อวัดบางแซะนะครับอ่าเขาเขียนไว้นะหลวงพ่อวัดบางแซะครับพี่ปีศูนย์ห้าหล่อโบราณเนี่ยพี่ นะครับหล่อโบราณปีศูนย์ห้านะครับหลวงพ่อวัดบางแซะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับพระกิ่ง อันนี้เป็นพระกิ่งเก่า เนี่ย นะอันนี้เป็นพระกิ่งเก่าซึ่งดูดิ นี่ยันเห็นไหมยันแปดทิศไหมยันกระจกนะกระจกแปดทิศไหมอย่างเงี้ย นะกระจกยินหยางเนี่ยว่ากระจกยินหยางแม่สวยจริงพี่ นะสวยเดิมธรรมชาติ นะสวยเดิมธรรมชาติ เอา เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะพระกิ่งนะพระกิ่งก็จัดราคานี้ให้เนี่ยพระกิ่งเราก็จัดราคานี้ให้ครับพี่เนี่ยแล้วก็องค์ต่อไป เห็นไหม นะองค์ต่อไปนี้จะเป็นเอ่อยอดขุนพลนะครับต้องใช้คำนี้นะพี่นะยอดขุนพลครับพี่ สวยคมชัดลึก นะครับยอดขุนพลครับพี่สวยคมชัดลึกครับพี่นี้เป็นสายเหนือนะครับสายกูหิวชัยนะครับเป็นสายเหนือ เป็นสายที่มีความเก่ามีความแห้งอยู่แล้วพี่นะครับเออเป็นสายที่มีความเก่าและความแห้งอยู่แล้วพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับองค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้จะเป็นสังกระจายวัดเงินคลองเตย นะครับพระสังกระจายวัดเงินคลองเตยองค์นี้นะครับเนื้อขาวนวลเนียนละเอียดเนียนหูเนียนตานะครับและคราบกูเดิมๆนะวัดเงินคลองเตยสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นใต้ฮ่องกงนะครับอ่าใต้ฮ่องกงหล่อโบราณครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นที่ไหนได้พี่นะครับสายกรุงเทพใช่ไหมอ่าจะเป็นสายกรุงเทพนะครับอุดกิ่งเดิมสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ดุลครับพี่นะครับนี่ครับพี่นะครับหลวงปู่ดุลนะครับครบรอบเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ เอาแล้วพี่เอ้ยนะครับนะสุรินทร์ครับพี่วัดบูรพารามนะวัดบูรพารามสุรินทร์พี่ไตรมาสปีสองหนึ่ง สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับอ่าพ่อเนียมนะครับหลวงพ่อเนียมครับพี่พ่อเนียมสวยนะนะครับพ่อเนียมวัดน้อยครับพี่นะครับสองหน้า นะครับสองหน้าอาจจะมีร่องรอยช้ำร่องรอยใช้มาบ้างนะครับพอสมควรก็ราคาก็แบ่งปันกันนะครับราคาก็แบ่งปันกันพี่เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ สมเด็จครับพี่นะสมเด็จองค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับพี่บางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะ นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมครับพี่นะครับแซมได้สวยแซมได้เดิมมากนะครับแซมด้วยเขาเรียกอะไรเป็นฐานแซมที่แบบว่าการลงกู่ที่ชัดเจนอะนะครับมีการลงกู่ที่ชัดเจนนะครับอันนี้ไม่ว้าวุ่นเลยนะนะครับอันนี้เดิมแน่นอนอันนี้เดิมแน่นอนครับพี่ เอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับ แล้วก็องค์นี้ เห็นไหมดูเนื้อเนี่ยเนี่ยครับพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ย สุดยอดนะครับนะค่าประหลอดเดิมเลย นะค่าประหลอดเดิมเลยพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสองร้อยคู่สามร้อยเหรียญชินราชนะพี่นะครับเป็นเหรียญชินราชพิษณุโลกครับพี่นะครับเป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับชินราชครับพี่นะครับอกเราพระวิหารนะครับใช่ไหมอกเราวิหารพระพุทธชินราชนะครับเหรียญนี้นะพี่นะ สองร้อยคู่ละสามร้อยต้องจัดครับพี่นะครับไม่จัดไม่ได้นะครับสายวัดสะพานสูงเนื้อขาวเนื้อพุทธคุณครับพี่ นะครับสายเนื้อขาวเนื้อพุทธคุณนะพี่นะนะสำหรับเอ่อวัดสะพานสูงนะสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะสำหรับองค์นี้จะเป็นพระปิตานะพระปิตาคล้ายพิมพ์ท้ายย่านนะครับเป็นพิมพ์คล้ายท้ายย่านเลยพี่นะครับพระปิตาองค์นี้นะมีเลขหนึ่งด้านหลัง นะครับอ่ามีเลขหนึ่งด้านหลังครับพี่นะครับพิมพ์เดียวท้ายย่านเลย นะครับพิมพ์เดียวกันเลยพี่ดูเนื้อเด็ นะพี่พี่ลองดูเนื้อดิพิมพ์เดียวกันยังไงอย่างนั้นเลยพี่ สองร้อยคู่ละสามร้อยเนี่ยครับพระรอดพระรอดนี้เนื้อสวยต้องยอมครับเลยว่าโอ้โหพี่ดูเนื้อดิเห็นไหมแห้งเก่าสวยไขขึ้นธรรมชาติเลยด้านหลังมีรอยย่นร่องรอยลายนิ้วมือเก่านะครับเนี่ยเออสองร้อยคู่แล้วสามร้อยไม่คุ้มให้รู้ไปที่องค์เดียวสองร้อยจับคู่สามร้อยไม่คุ้มให้รู้ไปสินี่ครับด้านเนื้อพระแบบเนี้ย แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นพระชัยวัดหนัง เห็นไหมพระชัยวัดหนัง เอาละนะฮะว้าวนี่แล้วพี่พระชัยวัดหนังดูเนื้อดิ เอาดูเนื้อได้ เนื้อเบอร์ดูเนื้อได้พระชัยวัดหนัง สวยเก่าเดิมเป็นธรรมชาติ พระชัยวัดหนังเอาสองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดของเราในวันนี้ครับพี่ นี่ดูเนื้อเนี่ย เนี่ยดูเนื้อเนี่ย นะครับนะพี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหเยอะนะครับ นะครับอันนี้ต้องใช้คำว่าเดิมและธรรมชาตินะครับสองร้อยคู่แล้วสามร้อยก็พี่หลวงพ่อทองวัดราชโยธาทองเหลืองหล่อโบราณนะครับเป็นหล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะครับแกะให้ดูเลยเดิมๆเลยพี่สองร้อยคู่ละสามร้อยบาทนะครับช่วงพักเที่ยงก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆนะสนใจรายการไหนนะพี่นะจับคู่และโทรหาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ